ใหญ่จริงๆ ใหญ่สุดๆ ใหญ่ซ้ำแขนเลย
โอ้นใหญ่อีหลีนะพี่น้องเป็นป้องเป็นป้องเลยอาทีโท สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับผู้ใดนอนหลับบ่ตื่นหรือว่าตื่นยากขึ้นมามาเอาสมุนไพรกับอีสานบ่เจ้าอยู่ในป่านะพี่น้องนี่ในป่านะครับ <laughs> มื้อนี้มาพ่อสมุนไพรของดีอาทีโทเบิ่งแน่มันใหญ่คักแท้ <laughs>
ใหญ่จริงๆ ใหญ่สุดๆ ไปเลยค่ะ
เบิงเบิงใหญ่คักอีหลียังวะ
ใหญ่มากนี่ ใหญ่ซ้ำแขนเลย
โอ้นใหญ่อีหลีนะพี่น้องนะมันโอ้โห
ใหญ่มาก
มักของใหญ่บ่ล่ะ <laughs> ของใหญ่ของดีในป่ามันต้องรุ่นนี้นะพี่น้องนะเป็นป้องเป็นป้องเลยนะ <laughs> นี่แหละเขามาพ่อในป่าเบิงชัดๆนะพี่น้องมาถึงลำถึงต้นถึงรากนะพี่น้องนะเบิงเลยนะครับ นี่ก็สิเป็นรากมันนะพี่น้องนะ นี่พูน พูน เบิง นี่ โอ้ละโอ้ ยาวอาดลาดยังวะมีแต่นี่หากนะพี่น้องนะนี่คือรากตำลึงนะครับนี่ของดีเขานะครับสุดยอดอยู่ในป่านี่มีเป็นสิบสิบต้นเลยนะพี่น้องมีแต่รุ่นจังซี่แหละนะครับอันนี้คือน้ำย่อยให้เบิ้งซื้อๆ <laughs> ใครอยากได้ก็บอกมาโลด บ่บ่อึดวันนี้เนี่ยพ่อป่ามันแล้วเอ้ยหลายกักให้เพิ่นดึงให้เบิ้งนะพี่น้องนะเอาดึงวันนี้เนี่ยมันใหญ่นะพี่น้อง <laughs> ดึงดึงลงมาเลยดึง เออพูดน่ะ <laughs> จ้องดึงเลยดึงดึงแห้งๆดึงให้มันขาดเลยอ่ะ <laughs> พูดแล้ว จ้องอยู่ปลายไม้ผมเนี่ยพี่น้องนะ <laughs> นี่คือ ออเดิร์ฟนะพี่น้องนี่คือออเดิร์ฟซื่อๆนี่สิดึงหากมันนะพี่น้องนู่นน่ะ พูดอ่ะ <laughs> โอ้โหยาวคักยังวะ <laughs> เอา สู้ <laughs> นะครับ นี่คือเขาเอาจากป่านะพี่น้องจากธรรมชาติล้วนๆสดๆเลยนะครับสิถอยออกป่านะพี่น้อง <laughs> ถอยออกไปข้างนอกก่อนเพื่อจัดการการการตัดนะพี่น้องเนาะเป้าเรื่องสรรพคุณให้ฟังนะบัดนี้เนี่ย ผู้ใดคือว่านั่นแหละพี่น้องนะนอนแล้วบ่อยากละบ่บ่อยากลุกบ่อยากตื่นนะ <laughs> ก็เอาตัวนี้ไปทำกินนะพี่น้องโดยที่เขาเอาไปตากแห้งแล้วก็อาจจะต้มดื่มหรือว่าเอาไปดองดองคู่กับอะไรก็ได้ที่ ที่พี่น้องมักที่พี่น้องชอบบ่ว่ารากตำลึงบ่ว่าเครือตดหมาหรือว่าอหย่างอหย่างได้เบิดนะพี่น้องนะอันนี้ควบคู่ได้เลยถ้าดองนะครับสุดยอดดองนี่ใส่ประมาณจากเจ็ดถึงสิบมื้อนะครับแล้วค่อยมากินแหลงแล้วเป๊กบ้าอย่าให้เว้า จังซี่แหละของจากธรรมชาตินะพี่น้องก็ต้องหาจากธรรมชาตินะเฮาบ่ได้ต้องไปแบบรวดเร็วทันใจเฮาเอาแบบช้าๆแต่แน่นอน <laughs> แต่ดีต่อสุขภาพเฮานะครับบ่มีผลเสี่ยงอีหยังมากมายคือจังไอ้ที่มันเห็นผลเร็วๆนั่นน่ะนี่สิถอยออกจากข้างนอกนะพี่น้องก็สิถอยเองสี่ก่อนนะครับไปเอาอีกทีไปเรื่อยๆบัดนี้เนี่ย <laughs> คุณ อาญะอาญะไปมาถือออกมาซอยกันทำมาหากิน <laughs> หมูเนี่ยพี่น้องแมนเบิดเลย
อย่างใหญ่ค่ะ
<laughs> นะครับเยอะอีหลีนะครับนี่มีแต่รุ่นรุ่นจิงสี่เลยแหละนะครับโอ้เหงื่อไหลซะซะยังวะฮ้อนกับฮ้อนได้ในป่าเนี่ย <laughs> ฮ้อนคักอีหลีนะพี่น้องฮ้อนฮ้อนครับผู้ใดอยากตื่นง่ายตื่นไว้กะลองหาสมุนไพรจากธรรมชาตินะพี่น้องเอาไปทำกินเบิ้งถ้าหาบ่ได้กะบอกอีสานบ่เจ้าอยู่นี่หลายคักสวัสดี <laughs>